สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ วิธีเพิ่มความเร็วมือถือแบบง่ายๆ เริ่มต้นเลย มาที่ การตั้งค่า แล้วไปหาหัวข้อการเชื่อมต่อ แล้วไปหาหัวข้อ การใช้ข้อมูล ไปหาหัวข้อ ตัวประหยัดข้อมูล ตัวประหยัดข้อมูลนะครับ จะปิดแอป ที่ใช้ข้อมูล พื้นหลัง ขณะที่เราเปิดนะครับ เราเปิด หลังจากนั้นก็มาพิจารณาว่า จะให้แอปตัวไหน ที่ใช้ ข้อมูลได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็คือหัวข้อนี้แอปที่ใช้ข้อมูลได้เสมอ สมมุติว่า เรา ต้องการให้โคมนะครับ โคม ใช้งานเราก็เปิดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว ผมแนะนำว่าเราควรจะใช้แอป อนุญาตอย่างเช่นตัวนี้ YouTube นะครับ ถ้าเราใช้ YouTube บ่อยๆเราเปิด YouTube นะครับ ก็ ลองเลือกดูนะครับว่าแอปไหนที่เรา ใช้บ่อยๆน่าจะเป็น YouTube หรือตัว Facebook นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปหาหัวข้อ เครือข่ายมือถือนะครับ ไปหาหัวข้อโหมดเครือข่าย ปกติแล้วนะครับ LTE หรือ 4G เหมาะที่จะใช้นะครับ ภายใน ตึกในบ้านในสำนักงานนะครับ เราก็แตะ 4G นะครับแต่ว่า ถ้าออกไปข้างนอก ให้เลือก 5G นะครับ หลังจากนั้น ขณะที่เราใช้งานเรามี ปัญหารู้สึกว่ามือถือเราช้าหน่วงติดขัดนะครับ ให้เปิดโหมดการบินนะครับนี่คือโหมดการบินเปิดสักครู่หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ปิด เป็นการรีเฟรชเครือข่ายนะครับและ หาเสา ที่ใกล้เคียง กับที่เราอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นดู โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดียามเช้านะ